ถ้าพูดถึงตัวร้ายที่น่าจดจำในหน้าประวัติศาสตร์นะครับ อาจจะไม่มีใครที่ซับซ้อนเท่าพระเทวทัตอีกแล้ว เรื่องราวของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่ตำนานความดีปะทะความชั่วธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการสำรวจธรรมชาติของมนุษย์ที่ลึกซึ้งมากๆเลยครับ คำถามนี้นะครับ ใครคือศัตรูตัวฉกาจที่สุดของพระพุทธเจ้า ฟังดูเผินๆเหมือนคำตอบมันจะชัดเจนใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเบื้องหลังความเป็นศัตรูเนี่ยมันซ่อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและผูกพันกับพระพุทธองค์อย่างที่เรียกว่าแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวนี้กันครับเพื่อที่จะก้าวข้ามภาพของวายร้ายแบบพิมพ์นิยม ไปสู่ความเข้าใจในประเด็นทางปรัชญาที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือธรรมชาติของกรรม และการไถ่ถอนที่น่าทึ่ง เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจพระเทวทัตอย่างถ่องแท้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งกันก่อน ซึ่งมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดในชาติเดียวนะครับ แต่มันหยั่งรากลึกข้ามภพข้ามชาติมาอย่างยาวนานเลย พระเทวทัตเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยนะครับ ท่านเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็ยังเป็นพี่ชายของพระนางยโสธราด้วย คือใกล้ชิดกันมาก และความใกล้ชิดนี่แหละครับ ที่มันกลายเป็นเหมือนเชื้อไฟ คือท่านต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาของเจ้าชายสิทธัตถะมาโดยตลอด นึกภาพตามนะครับ ความรู้สึกที่ต้องถูกเปรียบเทียบอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันก็เลยสร้างแรงผลักดันที่ว่าสักวันหนึ่งจะต้องเอาชนะให้ได้ แล้วที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ความเป็นอริต่อกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ ในชาดกหรือเรื่องราวในอดีตชาติเนี่ยโอ้โห ยืนยันเรื่องนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าเลยครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าการกระทำในชาติสุดท้ายของท่านเนี่ยมันไม่ใช่การตัดสินใจแบบปุบปับนะครับ แต่มันเป็นผลของแรงกรรมที่สั่งสมมาอย่างยาวนานจริง ๆ และเรื่องราวมันก็ดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งครับ ตอนที่พระเทวทัตตัดสินใจตามพระพุทธเจ้าออกบวช แต่แรงจูงใจของท่านนะสิครับ มันไม่ได้บริสุทธิ์เลย คือพอออกบวชแล้วเนี่ย พระเทวทัตก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างหนักเลยนะครับ จนกระทั่งได้สิ่งที่เรียกว่าโลกียะอภิญญา ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือการได้พลังจิตในทางโลกนั่นเองครับ แล้วตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่อันตรายที่สุดเลย คือในขณะที่เจ้าชายศากยะองค์อื่นๆ ท่านบวชแล้วบรรลุธรรมขั้นสูง พระเทวทัตกลับได้มาแค่ฤทธิเดชที่ไม่มีปัญญาคอยกำกับ ทีนี้พอพลังมันไร้ซึ่งความเข้าใจฤทธิเดชพวกนั้นมันก็เลยกลายเป็นเครื่องมือรับใช้อัตตา แทนที่จะนำทางไปสู่การหลุดพ้น สิ่งที่พระเทวทัตทำเนี่ยในทางธรรมะเขามีคำเรียกเฉพาะเลยนะครับว่า วัตถุนิยมทางจิตวิญญาณ คือท่านใช้พลังจิตที่ได้มาไปสร้างความเลื่อมใสให้กับเจ้าชายอชาตศัตรู ที่ยังทรงพระเยาว์มากๆอยู่ ก็เพื่อให้ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญการสนับสนุนต่างๆ นั่นเอง พระพุทธองค์เองก็ทรงเห็นถึงอันตรายนี้นะครับ ท่านถึงกับตรัสเตือนไว้โดยเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากๆเลยว่าไอ้ลาภสักการะที่พระเทวทัตได้มาเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การทำลายตัวเอง ไม่ต่างอะไรกับต้นกล้วยเลยครับ ที่พอออกปลีออกผลแล้ว สุดท้ายมันก็ต้องตาย และจากจุดนั้นแหละครับ พระเทวทัตก็ค่อยๆ ถลำลึกลงไป ลึกลงไปในด้านมืด จนสุดท้ายก็นำไปสู่การก่อกรรมที่เรียกว่าหนักที่สุดในทางพุทธศาสนาเลยทีเดียว บนหน้าจอนี้คืออนันตริยกรรมนะครับหรือกรรมหนัก 5 อย่างที่แบบว่าส่งผลทันทีในชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้า ซึ่งจะเห็นได้เลยว่าพระเทวทัตเนี่ยทำเองไป 2 ข้อเต็มๆเลยคือทำร้ายพระพุทธเจ้า กับทำสงฆ์ให้แตกแยก ยังไม่พอนะครับ ท่านยังเป็นคนไปยุยงให้เกิดอีกข้อหนึ่งด้วยก็คือการที่พระเจ้าอชาตศัตรูปลงพระชนม์พระบิดาของตัวเอง ความทะเยอทะยานของท่านเนี่ยมันเลยเถิดไปถึงขั้นพยายามลอบปลงพระชนม์พระพุทธเจ้า ถึง 3 ครั้ง 3 คราเลยนะครับ ครั้งที่น่าสนใจที่สุดคือครั้งที่ 2 คือถึงแม้แผนจะล้มเหลวนะครับ แต่สะเก็ดหินเล็ก ๆ ที่กระเด็นไปโดนพระบาทจนห้อพระโลหิตเนี่ย แค่นั้นแหละครับ มันก็เพียงพอที่จะปิดผนึกชะตากรรมของท่านในชาตินั้นไปโดยสมบูรณ์แล้ว พอแผนลอบฆ่าไม่สำเร็จพระเทวทัตก็เปลี่ยนแผนครับ มาใช้กลยุทธ์ที่มันแยบยลกว่าเดิมเยอะ นั่นก็คือการสร้างความแตกแยกทางความคิด ท่านเสนอข้อปฏิบัติที่แบบโอ้โหเคร่งสุดๆ เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์กว่า แล้วก็ไปกล่าวหาว่าแนวทางของพระพุทธเจ้า หรือทางสายกลางเนี่ยมันหย่อนยานเกินไป แล้วเชื่อไหมครับว่าแผนนี้มันดันได้ผลซะด้วย ท่านสามารถชักจูงภิกษุบวชใหม่ได้ถึง 500 รูป ให้แยกตัวออกไปตั้งคณะสงฆ์ใหม่ การกระทำนี้แหละครับที่สำเร็จเป็นอนันตริยกรรมข้อสังฆเภทซึ่งถือเป็นบาปที่ร้ายแรงมากๆเลยนะครับ เพราะมันคือการทำลายรากฐานของพระพุทธศาสนาโดยตรง เอาละครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงองค์สุดท้ายของเรื่องราวนี้ ซึ่งจะพูดถึงการล่มสลายของพระเทวทัตและจุดหักเหที่แบบไม่น่าเชื่อที่สุดที่จะเปลี่ยนความเข้าใจทั้งหมดของเราที่มีต่อท่านไปเลย คือหลังจากที่ทำสังฆเภทไปได้ไม่นานนะครับ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านก็ไปแสดงธรรมจนสามารถนำภิกษุทั้ง 500 รูปกลับมาได้สำเร็จ พอเสียทั้งลูกศิษย์แล้วก็ขาดการสนับสนุนจากวัง ขบวนการของพระเทวทัตก็พังทลายลงมาเลยครับ เหลือแต่ท่านคนเดียวที่ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวแล้วก็ล้มป่วยลง ในช่วงสุดท้ายของชีวิตจริง ๆ ครับ ท่านสำนึกผิดขึ้นมา แล้วก็อยากจะไปขอขมาพระพุทธองค์เป็นครั้งสุดท้าย แต่มันสายเกินไปแล้วครับที่จะหยุดผลของกรรมได้ ขณะที่ท่านกำลังจะก้าวลงจากแคร่ที่คนหามา แผ่นดินก็แยกออก แล้วก็สูบร่างของท่านลงไปในอเวจีมหานรก แต่ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายจริง ๆ นะครับ ท่านได้เปล่งวาจาถวายกระดูกคางของตัวเองเป็นพุทธบูชา ซึ่งการกระทำในเสี้ยววินาทีสุดท้ายนี้ กลายเป็นการสร้างบุญครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านเลย และนี่แหละครับคือจุดหักเหที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ทั้งหมด พระพุทธองค์ได้ทรงมีพุทธทำนายเอาไว้ครับว่า หลังจากที่พระเทวทัตชดใช้กรรมในนรกจนหมดสิ้นแล้วเนี่ย ด้วยผลบุญจากการถวายกระดูกคางในวาระสุดท้าย ในอนาคตอันแสนไกลโพ้น พระเทวทัตจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง แต่ไม่ได้ตั้งศาสนาหรือสั่งสอนใคร เรื่องนี้สอนอะไรเราครับ ประเด็นสำคัญก็คือ แม้แต่กรรมที่ชั่วร้ายที่สุด มันก็จะนำมาซึ่งผลทุกข์ที่แสนสาหัสและยาวนาน แต่มันมีวันสิ้นสุดครับ มันเป็นแค่การชดใช้หนี้กรรมให้หมดไป ไม่ใช่การลงโทษไปตลอดกาล กรรมชั่วพวกนั้นมันทำลายศักยภาพดั้งเดิมในการตรัสรู้ที่มีอยู่ในทุกๆชีวิตไม่ได้ เรื่องราวของพระเทวทัตเลยเป็นเหมือนภาพสะท้อนที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ของการเดินทางที่อ้อมและยาวไกลที่สุด จากเงาที่มืดมิดที่สุด ไปสู่แสงสว่างของการตรัสรู้ที่ปลายทาง และก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อว่า สุดท้ายแล้วธรรมชาติของกรรม การให้อภัย และการไถ่ถอนที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่